สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับผมใน อี พี ที่เท่าไหร่วะ สิบสามถึงตอนที่สิบสามเลยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะก็จะเป็นการที่แบบอ่า เหมือนทั้งเว่ยเขาเฉิงเขาแล้วพี่สาวจะโดนแบบ โดนหมายหัวอะไรเนาะอ่าเพราะว่าแบบมันเอาสุดจริงอะฝั่งนู้นอะคือมันจะเชือดไก่ให้ลิงดูคือแบบว่า เห็นตัวอย่างไหมขนาดคนที่หลบหนีและเป็นปฏิบัติกับกูกูจะฆ่าให้หมดอะไรเงี้ยมันสื่อถึงอำนาจมากเลยนะแล้วก็ตอนที่แล้วแบบอ่าเหมือนเฉิงมันจะ ไม่มีลมปราณอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ป่ะ หรือวิชาเซียนหายป่ะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเออคือแบบอาจจะโดนฝ่ามือสลายลมปราณนะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะที่มาที่ไปแต่ แต่เอาง่ายๆคือตอนนี้มันไม่มีพลังเซียนแล้วใช่ป่ะถ้าแบบเป็นสายวรยุทธ์คือแบบเหมือนคนพิการในการต่อสู้อะไรเงี้ย อ่าอะไรประมาณนี้ซึ่งเว่ยก็แบบว่ามันมีวิธีรักษาอยู่อะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวจะพาไปรักษาใช่ป่ะ ก็นั่นแหละแล้วก็ตอนท้ายคลิปผมคิดไว้แล้วรู้สึกว่าเขาจะได้แบบ เออเป็นเศษผ้าเป็นเศษของดูต่างหน้าของ พ่อกับแม่ของเฉิงเนาะก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันแล้วก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับที่เราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม
ตอนที่สิบสามเส้นตาย
เส้นตาย โหชื่อตอนของเรื่องนี้แม่งเดาไม่ได้เลยว่าจะเป็นยังไงอะ
ที่นี่ อีหลิง
เป็นที่พักของผู้เฒ่าเป้าซานจริงเหรอ
<laughs> มาจนถึงแล้วจะสงสัยอีกนานไหมเนี่ย
อ๋อมาถึงแล้วเหรอ
เอาล่ะ ข้าขึ้นไปด้วยไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ เอาผ้าปิดตา ข้างบนไม่มีสัตว์ร้ายเดินช้าหน่อยได้ ถึงหกล้มก็อย่าดึงผ้าออกเด็ดขาด จำไว้ ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นถ้าละเมิดกฎ ทำให้อาจารย์ปู่อาจารย์ลุงโกรธเราเดือดร้อนทั้งคู่แน่
อืม
อ๋อเป็นกฎเข้าใจละ
ไปเถอะ
แล้วเว้ยขึ้นไปไม่ได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ
ถ้ามีคนถามว่าเจ้าเป็นใคร ให้บอกว่า เจ้าเป็นลูกชายของแม่ชีฉางเซ่อห้ามเปิดเผยฐานะที่แท้จริง
ไม่ชีช้างเซอร์
รู้แล้ว แล้วเจ้า
ไม่ต้องห่วง ข้าจะรอเจ้าที่ตีนเขา
โอเค เข้าประเด็นเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนาะ ในอนิเมะน่ะไม่รู้ว่าซีรีส์เป็นยังไงนะแต่อนิเมะแบบยิงเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลย อะไร หน้ามันดูวิตกกังวลมากเลยนะเว้ยอะ หลัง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 เฮ้ยอะไรอะอุ้ยฝ่ามือสายแล้วปาน ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มึงไม่ให้กูได้ตั้งตัวเลยอะไรเนี่ย
อะไรกันคุกเข่าง่ายๆเลยเหรอ โดซี่เจ้ากระโดดเก่งนี่นะ
แล้วฝังมันมา
จงหองดีนัก
มาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
คุณชายเวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้แบบมีอะไรหรือเปล่า
ตัดแขนมันเลยค่ะมันเป็นหนี้แขนเราข้างหนึ่งนะคะ
ตัดแขนเหรอ สบายเกินไป
ตัดขาเปล่า
ต้องตัดเส้นเอ็นให้ขาด
โอ้
แล้วก็สลายลมปราณ ทำให้มันเหมือนกับไอ้งี่เง่าเจียงเฉิงนั่น
โอ้โห
ร้องคร่ำครวญต่อหน้าข้า
อุ้ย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 
เฮ้
ถุยใช่ปะ
วันเช้า อย่ามัวพูดมาก จะทำอะไรก็รีบทำ แน่จริงก็ทรมานข้าให้ตาย
โอ้โห
เอาให้โหดๆไปเลย ข้าตายแล้วจะกลายร่างเป็นผีร้าย ทำให้สุนัขตระกูลเวิน ไม่ตายดี
โอ้โห
ฮะจะกลายเป็นผีร้ายอย่างนั้นเหรอ นี่
อุ้ย
เว่ยอิง เจ้าชอบคิดว่าตัวเองไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินทั้งยิ่งใหญ่ทั้งกล้าหาญ แต่อยากจะดูซิว่า จะจะอวดดีได้สักกี่น้ำกัน
แล้วปฏิกิริยาเมื่อกี้คืออะไรที่แบบว่าที่แบบไอพี่ที่ใช้ฝ่ามือสลายลมปราณแบบดูอึ้งอ่ะ
เอาตัวไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหเหยียบด้วยพวกมึงนี่แบบ ที่ไหนวะเนี่ย นรกเปล่าวะ
เนินป่าช้าอีหลิง
เนินป่าช้าอีหลิง อุ้ยมึงมึงมาฝังให้ถึงที่เลยเนี่ย
เว่ยอิง รู้จักที่นี่หรือเปล่า ใช่แล้วเนินป่าช้า สงครามภูเขาศพแค่เดินเหยียบลงไปก็เจอศพเละๆ เว่ยอิง
อุ้ย ไอ้เวน
เจ้าเห็นแรงอาฆาตไหม ตั้งแต่โบราณเหล่าเซียนหวังที่จะกำจัด แต่ก็พ่ายแพ้ล้มเหลว เมื่อคนเป็นมาที่นี่ ทั้งคนทั้งวิญญาณไม่เคยได้ย้อนกลับไป
โอ้ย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 
เจ้า ก็อย่าฝันว่าจะได้กลับออกไป
ผมว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เว้ยมันอุ้ยอุ้ยมันได้ใช้พลังแห่งความมืดปะอุ้ยตกไปเลยเหรอ ที่นี่แม่งโคตรโลกจิตพูดเลย นี่เฉิงมาปะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ หลัน น่าจะมาตามรอยอะไรอย่างงี้ป่ะตามเบาะแสอย่างงี้ป่ะ
คุณชายรอง นายพรานเล่าให้ฟังว่า วันก่อนเห็นชายหนุ่มคล้ายคุณชายเว่ยและคุณชายเจียงปรากฏตัวแถวนี้ แต่ลูกศิษย์ตามหากันแล้ว ไม่พบร่องรอยของคุณชายทั้งสอง หรือว่า
โอ้โหเก็บไว้เลยเนาะ
เว่ยอิง
แม่งเอ้ยเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โดนถีบลงใส่เหวอย่างนั้นอ่ะ น่าจะเจ็บหนักผมว่าถ้าไม่ตายก็เอาจริงๆรู้แหละว่าไม่ตายแต่น่าจะเจ็บหนัก
ปีเสียนเจิ้งที่ยี่สิบ ตระกูลเจียงแห่งหยินม่องพินาศตระกูลเวินแห่งฉีซานรุ่งโรจน์ พอตั้งป้อมควบคุมกฎ หากมีผู้ขัดขืนจะถูกฆ่าล้างทั้งตระกูล
โอ้โห
ซากศพเกลื่อนกลาดเลือดนองเป็นสายน้ำ เมืองจินหลินแห่งหลันหลิง
อันนี้เมืองจีนใช่ปะ ตรงนี้แบบเผด็จการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแถวนี้
ประมุขค่ะ
อันนี้ประมุขกันเนี่ย
ประมุขประมุข
สุดยอดไอดอล
โวยวายอะไร อาจารย์หลันมาชวนร่วมกวาดล้างตระกูลเวินเหรอบอกว่าข้าไม่อยู่
ไม่ใช่ครับประมุข ตระกูลเวิน แห่งฉีซาน ส่งคนมาครับ
อ๋อ ว่ายังไงบ้าง
ว่าจะสร้างป้อมควบคุมกฎที่เมืองจินหลิน สั่งให้ท่านประมุข ภายในห้าวัน จะต้องมอบเมืองจินหลิน
โอ้โห
และอาวุธเซียนทั้งหมดให้กับเขา
โอ้โห
ไม่งั้น
ยึดอำนาจขนาดนี้เลยนะ
ไม่งั้น
ไม่งั้นทำไม
จะเป็นเหมือนตระกูลเจียงวะ
ไม่งั้นจุดจบจะเหมือนกับ ตระกูลเจียงแห่งหยินม่อง
ว่าละ
อาณาเขตกูซู
อะไรอ่ะ เป็นวิชาสะกดรอยตามอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ๋อ ใครอะ
คุณชายรอง มีคนมาครับ
รู้รู้รู้ว่ามีคนมาแต่ใครอะ พี่เขาปะ
คุณชายใหญ่
อ้าว อ้าวเป็นยังรอดอยู่เหรอเนี่ย
ว่างจี สบายดีไหม
เอ๊ะแต่พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
พี่ใหญ่
ได้ยินเสียงเพลงจากไกลๆพอได้ยินปุ๊บ รู้เลยว่าเจ้าเป็นคนเล่น
อ๋อ
แต่ว่า ได้ยินเสียงวิญญาณตอบมาว่า ดูเหมือนคุณชายเว่ย ยังไร้ข่าวคราว
จะว่าไปก็แปลก ตั้งหลายวันแล้วเราเจอร่องรอยของคุณชายเจียงแล้ว เว้นแต่คุณชายเว่ยไม่ว่าจะตกอยู่ในมือของตระกูลวนฉีซานหรือเปล่าอย่างน้อยก็ต้องมีข่าวบ้างสิ
อืม
แต่คุณชายรองถามมาตลอดทางถามทั้งคนและวิญญาณก็ยังไม่มีวี่แววเลย
โอ้วิญญาณยังไม่รู้เลยเนี่ย
หรือว่าคน ละลายหายไปได้จริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือวิญญาณ ไปถึงไหนย่อมทิ้งร่องรอย
จริง
ต้องถามได้อยู่แล้ว
ผมก็ว่า แล้วพี่ใหญ่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
คุณชายเว่ยมีฝีมือพอตัวแถมยังฉลาด สวรรค์คุ้มครองคนดีแน่ ว่างจี
แต่โดนกระทืบก็ไม่ไหวนะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงมากเกินไปหรอก เดือนก่อนก็ได้รับข่าว ท่านอากับเจ้า เดินทางปรึกษาเรื่องกำจัดตระกูลเวิน ไปหลายที่เลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
น่าจะไม่ได้ความอะไรเลยผมว่า
เหล่าตระกูลใหญ่ๆยังลังเลอยู่
อ่า
ยังไม่ตอบตกลง
ลังเลก็ถูกแล้วล่ะ ตระกูลเวินมีอำนาจบาดใหญ่ กำจัดตระกูลเจียง ภายในค่ำคืนเดียว ใช่ว่าตระกูลเซียนมีความฮึกเหิมกล้าทำศึกกันหรอกนะ
กลัวอำนาจที่มีอยู่มันมีแล้วแบบมันหายไปด้วยไงบางคนผมว่า ใช่ปะ
แต่ว่า ตะวันเจิดจ้าแค่ไหน
โอ้
ย่อมมีวันที่ตกดิน
โอ้ เขาไปเกณฑ์คนมาแล้วบอกว่าเอาไปสู้อ่ะ
ผาเมฆาแห่งกูสู่
อื้อหือ เยินเหมือนกันนะ
ทุกท่าน ตระกูลเวิร์นแห่งฉีซานกดขี่รังแกเราขนาดนี้แล้ว ยังจะนิ่งดูดายกันได้เหรอ ระวังไฟ จะไหม้มาถึงหัวคิ้ว
อาจารย์หลัน ในเมื่อเรามาแล้ว ย่อมมีความจริงใจหารือเรื่องนี้ เพียงแต่
เพียงแต่
ประมุขจินมีอะไรจะแนะนำเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่แนะนำหรอกเพียงแต่ข้าคิดว่าตั้งตัวเป็นปรปักษ์ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
นั่นสิ ยังไงก็อยากให้จบลงด้วยสันติ
แต่โดนกดขี่นะ
ถ้าไปกระตุกหนวดเสือวนลั่วหันจะไม่มีทางถอยเลยนะ
คนที่ใส่ผ้าคลุมนี่พี่ใหญ่ปะ
ทางถอยเหรอทางถอยอยู่ที่ไหน ทรงมอบอาวุธเซียน หายใจโรยรินอยู่ในป้อมควบคุมกฎเหรอ
<laughs> ขออภัยที่ข้าพูดตรงๆมอบอาวุธเซียน
ใครขำ
ในสายตาของวันลั่วหันเราจะกลายเป็นหมูบนเขียงทันที
เจ้า
นี่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อน ข้อหมายของข้าก็คืออย่าเอาไข่ไปปาก้อนหิน ท่านชิงเหิงฝึกวิชาเซียนล้ำเลิศ ตระกูลหลานแห่งกูซูอยู่อันดับต้นๆของตระกูลเซียนแล้วเป็นยังไง ขอบคุณที่ประมุขจินชื่นชมความสามารถของตระกูลหลัน เพียงแต่ข้าซีเฉินคิดว่าความอ่อนแอ ไม่ใช่ข้ออ้างในการหลบหนี
อ่ะฮะ
เท่าที่ประมุขจินพูดมา
อืม
ตอนนี้ตระกูลจินแห่งหลันหลิง
พี่ใหญ่
ยอมแพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้วเหรอ เออคือ ท่านอาประมุขทั้งหลาย
ซีเฉิน อาได้ข่าวว่าเจ้าจะกลับมาแล้ว ทำไมมาช้าจัง
อ๋อพอดีย้อนกลับไปทำธุระอีก ก็เลยช้าหน่อย ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง
แล้วคนที่ใส่
อ๋อ กลับมาก็ดีแล้วกลับมาก็ดีแล้ว
ผ้าคลุมม่วงๆนั่นนะใครอะ
หลายเดือนมานี้ ลำบากหน่อยนะ
ช่วงที่ซีเฉินไม่อยู่ คนที่เหนื่อยคือท่านอามากกว่า
คุณชายหลัน แค่พูดก็ง่ายสิ เห็นตระกูลเจียงแห่งหยินม่งไหมลุกขึ้นต่อต้านจุดจบเป็นยังไง
ครับครับ
ก็เพราะว่าไม่มีโอกาสชนะยังไงเล่าพวกท่านยินยอมเป็นสุนัขรับใช้ตระกูลวนใช่ไหม
อันนี้เจียงปะ
ฮะไร
ไอ้ยเฉิงปะเฉิงเออนี่มา เฮ้ยกลับมาแล้วว่ะแล้วแบบน่าจะ รักษา
พ่อหนุ่มแซ่เจียง
ปานตัวเองได้แล้วปะ
เจ้าพูดได้อยู่แล้วนี่ตระกูลของเจ้าพินาศไปแล้วแต่พวกเราต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคนทั้งตระกูลอยู่
ก็เข้าใจเขาก็เข้าใจเขา
นั่นสิ เพราะความต้องการของคนแตกต่างกันประมุขเหยาอาจจะคิดว่าต่อยพ่อกลายเป็นทาสเมียกลายเป็นโสเภณีเป็นวัวเป็นควายถูกย่ำยีรังแกขอแค่มีชีวิตอยู่ อะไรก็ไม่สำคัญ
โอ้โห โอ้โห
เจ้า
โอ้โหแรงอยู่นะ
เหลียงเฉิน อย่าได้คืบแล้วเอาศอก เจ้าพูดเสียงดังฟังชัด แท้จริงจะดึงเราไปเดือดร้อนช่วยแก้แค้นให้ตระกูลของเจ้า
ใช่ข้าต้องการแก้แค้นขอแค่ฆ่าสุนัขวนได้ข้าทำได้ทุกอย่างนั่นละ
โอ้ ยอมรับเลย
ฮะ
พวกเจ้าไม่กล้าฆ่าวนลู่หัน
นี่น้อย
ยอมเป็นเต่าหัวหด
ฮะ
แต่ต้องถามวนลู่หันก่อนยอมละเว้นพวกเจ้าไหม
วันลู่หันเป็นคนขี้ระแวงอารมณ์แปรปรวนท่านทั้งหลายรู้ดีกว่าใคร ต่อให้ยอมซีโรราบร้องขอชีวิต แต่ใครจะรู้ล่ะวันไหนจะถูกฆ่าล้างบาง
พูดดีมาก ข้าพูดไว้ก่อนเลยนะ ไม่ว่าใครจะสู้หรือไม่สู้ หัวของวนลู่หัน ข้าจะเป็นคนตัดเอง
โหเอาง่ายคือจะใส่เลย
ประมุขเนี่ยฮึกเหิมเด็ดขาดยอมเสียสละ ตระกูลหลานแห่งกูซูยินดีติดตาม
ใจพี่มันได้
จะสู้ก็ต้องปักธงประกาศให้รู้กันทั่ว บรรดาตระกูลเซียนแยกแยะผิดถูก ใครที่นั่งรอสถานการณ์ร่วมสงครามกลางคัน เมื่อชนะแล้วคิดบัญชีอย่าว่ากันทีหลัง
อืมใช่อยู่ใช่อยู่ ไม่ใช่เห็นฝั่งไหนได้เปรียบแล้วค่อยไปเข้าร่วมไม่เอานะ
แต่ว่าด้วยความสามารถของเรา จะสู้เวินลั่วหันยังไง ตระกูลเวินมีอำนาจบาดใหญ่แต่ลาลูกไล่จิตใจคดเคี้ยวน้ำนิ่งไหลลึก ควรจะพูดจาเกลี้ยกล่อมตระกูลเซียนที่ถูกบังคับเออเรามีตระกูลเซียนไหนล่ะที่เป็นกุมอำนาจเมืองสุริยะ กล้ามาเสี่ยงกับเราแบบนี้
อืม ที่เขาไปเกณฑ์คนมาปะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะผมว่า
คนพวกนั้นคือ
อูหยางสิ้นแห่งปาหลิงตระกูลเวินแห่งฉีซานเผาศาลเจ้าล้างตระกูลข้า ยังดีที่คุณชายรองหลันช่วยเอาไว้บัดนี้พาผู้ฝึกตนรอดชีวิตร้อยรายมาสมทบแล้ว
โอเค
หวังจิ้นแห่งลูนั้นตระกูลเวินข้าล้างตระกูลข้าข่มขืนพี่น้องข้า
โอ้โห
คุณชายหลันเชื้อเชิญให้มาไม่กำจัดฉีซานไม่กลับบ้าน
อูเฮิงแห่งเหอตงขอบคุณที่คุณชายรองหลันช่วยชีวิตพร้อมผู้ติดตาม
ประมุขทั้งหลาย
สุดยอดอะพี่
มีอะไรจะถามอีกไหม
หลี่ถงแห่งอูโจว
จะเข้าร่วมก็เข้าร่วมถ้าไม่เข้าร่วมก็ไม่ต้องเข้า <laughs> ใช่ป่ะตอนเนี้ย
สมัยฮ่องเต้อูตี้มีตะวันสิบดวงแผ่นดินแห้งแล้งผู้คนล้มตาย การกระทำโหดเหี้ยมป่าเถื่อนของตระกูลเวินไม่ต่างอะไรกับมหันตภัย วีรบุรุษต้าอี้ยิงทิ้งเก้าดวงช่วยเหลือปวงชน บัดนี้ พวกเราทุกคน ก็คือต้าอี้ในวันนี้
เข้าใจเข้าใจ
ศึกล้มล้างตระกูลเวินตั้งชื่อเป็น ดับตะวัน
โอ้ ดับตะวัน <laughs> เอาตรงตัวเลยว่ะ เหี้ยสงครามจะเริ่มแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอะแล้วเว่ยเป็นยังไงครับตอนเนี้ย ผมว่าตรงนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เว่ยแบบใช้พลังแห่งความมืดเป็นจริงเป็นจังผมว่าที่ควบคุมศพอะไรเงี้ย บรรยากาศแม่งหดหู่เกินตรงนี้ก็ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้ตรงนี้ป้าตามที่มัน เล่าอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห พยายามจะสิงร่างมัน
หลีกไป ไปให้พ้น
ตรงหน้าคืออะไรอ่ะ อ่ะฮะ คืออะไรอ่ะ Flashback เหรอ
ฮะไว้อูเซียนตามมาแล้ว
อ๋อ
เจียเฉิงรอข้าด้วย
ตอนเป็นเด็กเหรอ
ตาเซียน ค่อยๆกินจ้าระวังติดค้อ
โอ
อืม ขอบคุณศิษย์พี่
โอ้
เหล้าเย้ยฟ้าข้าแบ่งให้เจ้าถือซะว่าไม่เห็นได้ไหม
เจอตอนเจอกับหลันด้วย
ขาเมคาห้ามดื่มเหล้า เว่ยอิง
เฮ้ย เฮ้ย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  เหมือนมันเข้าไปในร่างกายแล้วป่ะ อะไรอะใครจับมือมึงเนี่ย นี่แม่งเหมือนวิญญาณเลยผมว่า ตัวซีดเลยวันนี้ เหมือนผีดูดเลือดเลยผมว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่ง เสียงเพลงมาอย่างงี้ น่าจะเป็นแรงกระตุ้นแรง แค้นอะไรประมาณนี้ป่ะผมว่า จบเหรอ ซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งโดยหลักๆเลยคือ อ่าเหมือน อ้วยมันจะถูกโอ้โหไอ้ฝ่ามือนั้นน่ะไอ้ฝ่ามือสลายวิญญาณของมันน่ะแม่งมา ตามกระทืบเราถึงที่นี่แหละมันสะกดรอยตามเราเร็วมากเลยถ้าพูดอย่างนั้นน่ะ ใช่ป่ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้เฉิงเหมือนไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงว่ามันรักษาเสร็จแล้วหรือยังนะแต่แบบ ถ้าดูตามอาการตอนที่เป็นตอนนี้น่าจะหายแล้วป่ะผมไม่รู้นะเออเพราะแบบเหมือนพี่ใหญ่เขาก็จะเอาตัวเฉิงมาแล้วแบบระหว่างหลายเดือนที่หายตัวไปเหมือนเขาจะไป รวบรวมสมาชิกอะไรเงี้ยป่ะเอออะไรถ้าเกิดมีเสียงดังก็ต้องขออภัยนะด้านนอกมันเสียงดังโทษทีคนดู โอเคถือว่าเป็นอะไรที่ ดีเราจะต่อต้านฝั่งตรงข้ามเราก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะ หาแนวร่วมที่แบบว่า ถูกถูกไอ้พวกนี้ทำร้ายมาก่อนอะไรเงี้ยมันจะได้มีแรงจูงใจในการทำ อ่าแล้วก็ตอนนี้หาสมาชิกเอออื่นๆกับตระกูลอื่นแบบหาความร่วมมืออ่าเอาไหมสู้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ ก็หาแนวร่วมแหละเอาง่ายก็นั่นแหละก็เข้าใจได้แล้วก็เหมือนตอนท้าย เว้ยผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไรเหมือนน่าจะ เหมือนพลังความมืดมันจะซึมเข้าร่างกายป่ะหรือแบบดูดซับพลังของความมืดไปผมผมไม่แน่ใจนะจุดนี้นะ อ่านี่ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
纵然与世无争，道不同亦在心中。